เอาล่ะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับน้องทัวร์กับชนะมิชิฟ้าบุจิลี่ <coughs> วันนี้นะผมก็จะมาพาบริการทั้งผมทั้งสามคนนะผมมีสามคนนะเฮีย <laughs> โอเคก็จะมาปั่นเซิร์ฟนะผมมาปั่นคนในเซิร์ฟนะผมว่าเออผมก็จะแบบมายืนแอ๊กแอ๊กกับเขาแล้วก็แบบแล้วก็ให้บริการผมปกป้องผมอะครับนอนๆโอเค แต่ก่อนที่จะเริ่มคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ฝากช่องของน้อง อี คิว ด้วยนะผมน้อง อี คิว ก็จะมาอัดด้วยกับผมนะผมนี่ครับคนนี้เลยเนี่ยครับคนนี้คนนี้คนนี้ครับโอเคครับผมไปละอย่าลืมซื้อเสื้อผมด้วยโอเคบ๊ายบายจูฟมัว คิว มี please
พี่พี่ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาเอาเอา
เออไปเลย
ช่วยคิวช่วยคิวเร็ว วันนี้เราจะมาลุมนะผมเออมึงไม่ต้องร้องนะมึงไม่ต้องร้องว่ากูขี้ลุมนะกูลุมแน่ กูหาแป๊บเหยื่อ
เป็น แต่ว่า
เอาไอ้เหี้ยแอร์ไลน์สิวะ ดัตโซเหรอ
เฮ้ยลืม
จัดการมาเลยบอดี้การ์ดเฮ้ยเราลุมผู้เล่นใหม่เลยรังแกแกงแบงแกงแบงแกงแบง เอ้า โทษโทษเปิดไม่ได้เอ้ยมันจะเปิดกูมาดิไอสัตว์หนีเลยเหี้ย อ่า you stop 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 พิมพ์ไปก่อน stop บอกมัน stop ดิเฮ้ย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 โอ้โหแม่งเฮ้ยมึงจัดการมันนี้บอดี้การ์ดกูไปไหนเลยเนี่ย
ผมผมอยู่ที่ลาวาพี่
เอ้าอยู่ลาวา จัดการมันคิมคิมคิม คิม จัดการมันโลอย่าให้บอสอย่าให้บอสผิดหวัง อย่าให้บอสผิดหวังเฮ้ยเฮ้ยมันจะ combo one shot มึง ระวังนะเดี๋ยวพี่ช่วยเอาเฮียมันล่วงไปแล้ว มันลงทะเลไปแล้วเหรอ ยัง หรือว่าลงไปแล้ววะเฮ้ยยังยังยังมันมันหลอกมันหลอกมึงเฮียมึงอย่าให้มันโดนหลอกสิวะมึงอุตส่าห์สอบเลยนะเนี่ยสอบมาเลยไม่ใช่เหรอ ไม่นะ ฮึบต้องถึงมือนายใช่ไหมเนี่ยต้องถึงมีต้องมาถึงมือนายเฮ้ยพี่เวฟจัดการเลยคิซุมะ คิซุมะคิซุมะ
เรื่องว่า
คิซุมะจัดการเฮ้ยคิซุมะจัดการแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหคิซุมะจัดการนี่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 เออดีมากดีมากเหล่าบอดี้การ์ดฮ่าฮ่า
ตัวผมแค่แบบผมเวลาตีไปเออเมื่อกี้เดี๋ยวไป อ้าวอีคิวอยู่ไหนอ่ะ
อีคิวมันอยู่แล้ววะ
แต่มันตก
โอ้โหวันนี้พี่เวฟพี่เวฟกูมาฟีดด้วยเฉยเลยเฮีย โอ้มันพิมพ์ภาษาเฮียอะไรเนี่ยใครรู้ช่วยแปลออกช่วยแปลผมทีนะครับผมผมไม่รู้ว่ามันด่าผมหรือเปล่าดิเฮ้ยรู้มันไอคิวช็อปอะไอไอเอาไอคิวช็อปอะยังไงเฮียแม่งซื้อร้านไก่ตันเหรอเฮ้ย มึงซื้อไก่ตันเหรอ รู้มัน จัดการโอ้ จัดการจัดการมันเราบอดี้การ์ด เฮ้ยมัน มันเข้ามันมันเข้าไอ้เฮียนี้ว่ะ เฮ้ยมันไปไหนแล้ว เอ้าไปไหนวะ
มันอยู่ไหนอะพี่มันอยู่ไหน
เอามันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย เอา เอา
คิวคิวมันอยู่อยู่ไหน
หายตัวไปแล้ว
เอาไอ้เฮียโปไอ้สัตว์หรือเปล่าวะไม่ใช่หรอกไม่ใช่
มันออกเกม
เอามันออกเกมเหรอโอ
แล้วตอนเนี้ยตอน้
บริการคุณสอบไม่ผ่านนะเนี่ยรู้ไหมว่าคุณจะตกวิชาบริการฝึกหัดเลยนะโอ้แย่มากเลยแย่มากเอ๊ะเมื่อมาเลียไข่ผมทำโทษคนละหนึ่งทีมามาเลียไข่ผมคนทำโทษคนละหนึ่งที
ด่วนมาด่วนมานะ มามานะเขาไปด่วนมาไปด่วน
เลียไข่ มาเลียไข่มาเลียไข่ เออ อี คิว เลียแล้วมาต่อไปตา <laughs> ต่อไปตาเวฟมาเวฟมาเลียไข่พี่ เออนี่เวฟก็เลียไข่พี่แล้วมา <laughs> เหี้ยเหลืองป่ะวะเนี่ยเฮ้ยบริการจัดการมันดี เนี่ยรังแกผู้เล่นใหม่เนี่ยเฮ้ยนี่นี่นี่คนนี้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 
มาหน้าครับ เอาเลยพี่
เฮ้ยเฮียโอ้มึงเข้า safe มึงเหรอ เอาใหม่แล้วกัน
เฮ้ยเวนอมเวนอมเวนอมพี่เลือดเจ็ดร้อย
เฮ้ยเวนอมเวนอมว่ะ เวนอมว่ะ
เจ็ดร้อย
เวนอมเหรอ
แต่เพิ่ง
พี่จับแล้วพี่จับแล้ว
เพิ่งไว้มัน
ตาย
ตาย
ไม่ใช่
มีคน
โอ้นี่ไงนี่ไง
ตาย
อืมอะไรมังกรเหรอลุมมันดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปล่างแล้ว
ลุมมันเด็กๆโอ้ย
ว่าไหม ยัดหัว
<laughs> มังกรมังกรมังกรทอง มีเงินมีทองตลอดปีเฮ้ยมันจะตายแล้วลุมมันดี เอามันดีบริการโอ้โหบริการไม่จับมันแล้วว่า อยู่ไหนเนี่ยยังไงบริการไปเลยจัดการมันจัดการมัน <laughs> โอ้โหบริการผมทำงานเต็มที่มากเลยโอ้โหสุดยอดสุดยอด โอ้โหมันโอ้โหหนีขึ้นฟ้าแล้วเฮ้ยยายหนีขึ้นฟ้าโอ้โหถ้าเกิดว่าภารกิจเป้าหมายเราไม่สำเร็จเราจะแบบเราจะต้องมาเลียไข่พี่นะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
เอออยากเลียไข่พี่ปะล่ะไม่อยากเลียก็จัดการมันซะ เออได้ไข่เปียกแน่งานนี้โหแม่งไปไหนแล้วนะเฮ้ยอย่าให้มันหา in combat นะเว้ย ไม่งั้นต้องมาเลียไข่พี่นะ เฮ้ยมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
ร้อย ลาก
เอฟเรียบร้อย
เข้ามาคือ
ควยมารีตัวเฮียสภาพนะสู้กูไม่ได้แล้ว easy easy พิมพ์มัน easy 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 noob easy พิมพ์มาเลยพิมพ์ไปเลย
อ้าวดีมันแล้ว
พิมพ์มาเลย easy เยี่ยมเยี่ยมแบบนี้แหละอย่างเงี้ย easy noob noob ดีมากเฮ้ยพิมพ์พิมพ์ไป
โอ้ไม่ดีผมคนนี้
พิมพ์ไป พิมพ์ไปพิมพ์ไปเป็นบอดี้การ์ดต้องพิมพ์เออ easy ลุมไปเลยด่ามัน
มา มา
<laughs> ด่ามันซะ I can run you are teaming no พิมพ์ไปว่า I not team เอ็งโดนอะไรอยู่พี่ช่วยพี่พร้อมช่วย โอ้โหเราบมาทำเราบริการบักทัวรี่เหรอ อืม Nope. อุ้ยจับไม่โดนโอ้ แย่แล้วจับไม่โดน
บอกแอฟ
ปึ๊บ นี่ไง อ๋อยังไม่ตายใช่ไหมโอเคพี่ไปช่วยแล้วโอ้โหช่วยแบบแรกๆ ก็ถือว่าไม่ก็ก็ถือว่ารู้มา อืมขังแล้วขังจับแล้ว
เอาไม่ได้แค่นอนกัน
เออเออว่ะใช่ มันเอาคลิปละ <laughs> เราไม่ได้ลุมนะเราไม่ได้อะไรเมื่อกี้เออ หนึ่ง นี่ไงจับละจับละ อืมสวยต้องงี้ โอ้โห พี่จับสวยไงร้องทีมเมอร์ ฟายู อะไรวะ fuck you fuck you ซี เค มันยังไม่ออกมันยังไม่ออก subscribe บักทัวรี่
ดูดแล้วดูดแล้ว
นี่มันจะไปมันจะไปมันจะไปด่าช่องกูไอ้เหี้ยเอ้ยแต่แต่ฝรั่งเขาก็ อันนี้อยู่นะฝรั่งเขาก็พูดพอนะแต่ ซี เค what is ซี เค
เดี๋ยวพิมพ์ไม่ได้ไงมันเลย
chicken ปะ chicken ปะ
นั่นแหละ
ระวังระวัง
chicken ปะไอ้เหี้ยซี
และ
เค chicken
ดูดดูดดูด
สวยต้องงี้ โอ้โหทีมงานเอ้ยไม่ใช่บอดี้การ์ดพี่นี่มันทำงานดีจริงๆเลยว่ะเฮ้ยเอาไอเอาไอเงาดิไอเงามันยังไม่เคลียร์เลยอะ ไอเงาดิ
เออเอา
เงยมันโอ้โหมันรู้ตัวละอย่าให้ปล่อยให้มันหลุดถ้าหลุดเองต้องเลียไข่
ดูดแล้วดูดแล้วที
จับแล้วเว้ย
มาเตอร์แอด
เฮ้ยพี่ได้พี่ได้สวยทำงานกันดีมากไอ้น้อง
มันดูดจังวะ
อืดอยู่แล้ว
ใช้อะไรมาว่า
ตายตายตายข้างมังกรเลย
โอ้โหตายคาร่ามังกร <laughs> ดูมันร้องดูมันร้องฝรั่งร้อง <laughs> ฝากอยู่ เออชอบชอบชอบ
คน ฝรั่งร้อง
Stop teaming เฮ้ยเฮียนี่ใส่ดีกว่าคนไทยเยอะเยอะฝรั่งเนี่ยแม่งเออมึงดูคนไทยมึงดูเป็นดูดูเป็นตัวอย่างไว้นะเขาก็ด่าพ่อด่าแม่เฉยๆแค่นั้นแหละถือว่าได้ปั่นถือว่าปั่นดีมากเลย โคตรฮา โคตรฮานะผู้ชมแม่งโคตรฮา พิมพ์ไปดี easy dragon dragon die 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 in form มึงไม่มีผลดีๆใช้หรอก die in dragon form so easy noob <laughs> ดีมาก มันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้ โอ้ชอบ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  โอ้ด่ารัวๆเลย
เฮ้ยเอาดิเอาดิระเบิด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 
อยู่ไหนวะโอ้อยู่ข้างบนคาเฟ่
ตายแล้วจะตายแล้วอีกนิด
อ๋อจมน้ำนั่นน่ะเออเกือบ
เนี่ยแม่ง
มันอยู่ไหนอะ
ผมสามสามแล้วเดี๋ยวให้คิมค่ะ
โอ้อะไรวะ อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่งเอาหน่อยดิ อี พี หนึ่งเองก็เอาหน่อย
เดี๋ยวผมพาไปฆ่าคนลูกใหม่สองคนเลยเอ้ยเพิ่งมาลูกใหม่
โอ้โหโหไอ้นี่มันไม่จ่ายอ่ะไอ้นี่มันไม่จ่ายค่าคุ้มครอง เราต้องไปเก็บ
เขาจ่ายผม ผมเพิ่งฆ่าเขาไป
ไม่ไม่เขาไม่จ่ายพี่ฆ่ามันเลย ช่วยฟาร์มช่วยฟาร์มไปช่วยฟาร์ม
ผมพระผมพระ ผมพระ
บูลลี่อ่ะเรามาช่วยฟาร์มเลย อ่ะเราต้องเป็นคนดีบ้างไอ้เหี้ยเราเราทำเหี้ยๆมาเยอะแล้วสัตว์ ช่วยฟาร์มแล้วช่วยฟาร์ม no fair ไม่แฟร์เลย so unfair เอามาช่วยเขาฟาร์มเลย นายมาตีดิ นายเราคนดีนะไอ้เหี้ยมึงจะเอาไหมไอ้สัตว์ เอา เอา
โอ้โห
บูลลี่บูลลี่เหี้ยโคตรบูลลี่เลยสัตว์
เอาเขาเปิดพีพีบอก จัดการครับ ที่นี่ถิ่นเรา
เออเราต้องจ่ายค่าคุ้มครองมาก่อนถึงจะตีได้
ร้อย
ไม่ก็ปิด พี วี พี ไปซะถึงจะตีได้
สี่
อย่าให้มังกรได้นะไม่งั้นเราจะเป็นคนที่ขี้แพ้ ไม่งั้นเองต้องมาเลียไข่พี่ถ้ามังกรมันได้ เลียไข่แล้วอะไรอะไรก็เลียไข่บักทัวรี่ใจเกเร
เออไม่ใจกู
เฮ้ยโอ้โหพี่ได้ฟูดว่ะโทษทีพี่ได้ฟูดว่ะ
ได้ผลอะไรได้ผลอะไร
พิมพ์ไปดิ easy easy ผลสปินกากาก นี่เอ้ยเอ้ยมารีนมารีนมารีนนี่ไง
ไปมารีนมารีน
เฮ้ยมารีนมารีนเร็ว
เอาดิ
เมาตัวสุดท้ายก็ปิดคลิปเร็ว
ค่าคุ้มครองค่าคุ้มครองครับ
นี่ไงเฮีย
สวย ดูโดนครับ
อืม อืมสวย <laughs> มันต้องแบบนี้นี่แหละค่าคุ้มครองไอ้เฮียไอ้พวกไม่จ่ายค่าคุ้มครอง you have a god มึงมีพระเจ้าเหรอทีม
เฮ้ยเขาด่าเขาด่าเขาด่าทีมแทรส
เออแทสแทสไปเลยแทสไปเลยเฮียโดนขยะฆ่าไปดีสัตว์ report the team
วันนี้พอ
เอ้ากูหลุดเกม หลุดเกม
ถ้าผมโดนแบนเนี่ย
พี่หลุดเกม ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนแอดมินมันจะไม่แบนหรอกอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เพราะเราล่าค่าหัว
ใช่ มันก็ถือว่าเป็นการล่าค่าหัวอีกแบบหนึ่งนะ แต่ว่าถามว่าลุมผิดไหมผิดครับไอ้เหี้ยจบปิดคลิปครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม กด subscribe ให้หัวหน้าแก๊งบอดี้การ์ดด้วยนะผม แล้วก็อย่าลืมฝากไปกดติดตามน้อง อี คิว ด้วยนะผมที่ช่องทาง TikTok นะผม แล้วก็มี YouTube ไหม เองมี YouTube ปะ มีใช่ไหม
มีมี
เออ แล้วผมจะแปะไว้ให้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกคนครับ บ๊ายบายครับ จูฟ มัว เฮ้ยกล่าวลาคุณดูดิ เรา บอดี้การ์ด
ตาย
บ๊ายบาย <laughs> เออนานแล้วคลิปไม่ได้ออกคลิป
นะครับก็มีเลย